มื้อเช้าวันนี้ พิซซ่าฮาวายเอียน แล้วก็มะเขือเทศ ต้นหอม สเปราส์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ซื้อมาเป็นต้นๆเลย แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็ราสเบอร์รี่ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
แบบว่าสด
ถาดละประมาณ 20 บาทมั้ง
ให้ดินมากินด้วย
แล้วก็พิซซ่านี่ก็ถูกนะ ชิ้นหนึ่ง 40 หรือ 50 บาทนี่แหละ
หมายถึงซีกหนึ่ง
หมายถึงว่า 2 ซี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
หรือทั้งหมดเลยอ๋อ
คือมันมี2ชิ้นในไงกล่องนึงอะ
อ๋อ
กล่องนึงมัน2ยูโรนิดๆอ่ะ
โอ้
ก็แสดงว่าชิ้นหนึ่งมันก็ต้อง40 ก็ต้อง1กว่ายูโรใช่ไหม ก็คือประมาณ50บาท
อืม
เนี่ย2ซี่คนละ20กว่าบาท เกือบเกือบ30บาท เดี๋ยวนะ
กิน
เขาใช้มือกินไม่ใช่เหรอพิซซ่า
<laughs> พูดดี อืม อร่อยนะเหมือนพิซซ่าขายข้างนอกเลย เห็นกินเพิ่ม
มื้อเช้าวันนี้
จ้า ฮาวาเอียนเห็นไหม อ๋อลืมพิซซ่ามันต้อง
ใช้มือ แหม ของผู้ดีไปไหน
อืม
อันนี้ก็ใช้มือ ล้างมือยัง
เอาแล้ว
เออ เราไปไม่ใช้มือ จิ้มยากจริง ปกติจิ้มอันนี้เหรอ
เจอก็ เคอรี่บูธ เคอรี่บูธนะ
คำต่ำๆก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมันก็กระเด็นอีก เอ้ย ใครให้ พิซซ่ามันไม่ต้องใส่ซอส
<laughs>
โปะชอบกินของถูก อันนี้แพงกว่า
เคอรี่บูธแค่ 0.59 แต่คือไอ้ที่มันใส่ถ้วยมันตั้ง 1.79
เออ ว่าแต่มันถูกนะ
คืออันที่แค่เพิ่มไส้กรอกใส่ถ้วยไปตั้งแพงกว่ากันตั้ง3 เท่า อืม
มื้อเย็นวันนี้ ลาซานญ่าโบโลญญา เดี๋ยวหากล่อง อุ้ย นี่กล่องเป็นแบบนี้ ลาซานญ่าโบโลเนส แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ ใส่เตาไป 30 นาที ประมาณ 190 องศา แล้วก็ มีตัว dip ด้วยนะ ตัว dip เป็นแบบนี้ มันตกลงมาเป็นของหวานเหรอ ก็เอามากินกับ อันนี้ ลาซานญ่า ใส่ผักเข้าไป แล้วก็แอปเปิลที่ไปแอบเก็บมาที่โบสถ์ มันตกพื้น feedback
ก่อนกินทุกครั้ง อันนี้มี แยมให้ดิบ มันเป็นไง หรือมันชิ้นชีสอย่างเดียว
มันเป็นชีสไก่อ่ะ เออเนอะเออหรือว่ามันเป็นชีสอย่างเดียวมันไม่มีเนื้อไก่ใช่ไหม คือซื้อมานี่ไม่รู้นะมันคืออะไร เห็นมันมีชีสก็เลยซื้อมา
เหมือนชีสชุบแป้งทอด
อ่ะเหรอ
หรือกินชีสอย่างเดียวแล้วไม่มีรสชาติเนื้อสัตว์เลย
เหรอแล้วมันรสชาติยังไงอ่ะเค็มๆหรือว่ายังไง
ไม่เค็มก็เป็นชีส
ก็จะ ชีส
ไม่จืดแล้วเหมือนเป็นเอา
เอาชีสมา
รสชาติชีสน่ะเสร็จแล้วก็เอามาชุบแป้งทอด
อร่อยไหม
ก็อร่อยกินเปล่าๆก็อร่อย
เหรออ๋อสรุปแล้วมันคือ
แค่ไม่ใช่ของคาวนั่นเอง
สรุปคือมันของหวานใช่ไหม คือถ้าไม่ได้มีแยม ไม่มีตัว dip ก็คือไม่ใช่ของหวานก็เป็นของคาวก็ได้
อืมก็คือชีสที่ชุบแป้งทอดอ่ะ
ชีสมันคือของคาวไม่ใช่เหรอ
ชีสที่ไม่เค็มอ่ะ
อ๋อเหมือนชีสที่เรากินกับ
ชีสยืด ที่เอาไปชุบแป้งทอด
ที่เรากินกับซุปไอซุกี้ป่ะ
อืมอืมใช่คล้ายๆอย่างนั้น
ลาซานญ่า ลาซานญ่าเขามีเพิ่มชีสให้ด้วยนะ
อืมอร่อยเหมือนเดิม
อันนี้
แล้วกินลาซานญ่า
อันนี้แอปเปิล แอปเปิลโบด
แอปเปิลเก็บจากพื้น
แอปเปิลเก็บจากพื้นสดๆ <laughs> ของฟรีอร่อยไหม
ของคุณก็ มัน
<laughs> แง่
เขาไม่สนใจเขาก็เลยปล่อยให้มันตกคาพื้นอยู่อย่างนั้น
วันนี้อาหารเช้าของเราเป็นแป้งเขาเรียกอะไรเคบับไหม
ยังเก็บแบบ ที่ไม่ได้
แป้งโรตีแป้งโรตี แล้วก็มีเนื้อเคบับ เนื้อไก่ แล้วก็มีอะโวคาโด แล้วก็แอปเปิลที่เก็บมาจากหน้าโบสถ์ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ชีสก้อน แล้วก็น้ำซอส dip ชีสที่เอาไว้จิ้มกับไอ้พวกทอร์ติล่ากรอบๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะ คือมีอะไรใส่หมดเลยอะ <laughs> ตอนนี้เหลืออะไรใส่หมด ไม่กล้าใส่ซอสเยอะเดี๋ยวมันเค็ม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเค็มอยู่แล้ว
อันนี้คืออบจนเหนียวเลย
ไอ้เหนียวนะกรอบๆโอ้เหนียวว่ะ บังเอิญว่าไอ้แผ่นเนี้ยกะว่าใส่แป๊บเดียวไง แล้วทีนี้ใส่แล้วแล้วลืม ก็เลยเก็บเอาไว้หลายวันแล้ว 2-3 วัน <laughs> แล้วก็เลยเอาไป นึ่ง เอาไปนึ่งเสร็จปุ๊บเราไปอังในกระทะต่อ กลายเป็นเหนียวเลย <laughs> เสียดายไม่อยากทิ้ง ทำไมทำหน้า
เนี่ยอันนี้อร่อย หรืออันนี้เหนียวไปหน่อยแล้วก็ โอเคตอนแรกนึกว่าจะกรอบเพราะว่าอันนั้นกรอบ <laughs> เปล่า
เอาแบบกรอบๆเหรอ ตกลงจะเอาแบบกรอบๆเหรอ
อันนี้แหละดีแล้ว
พอกินได้ไหม
กินได้
โอเค เลี้ยงง่ายมาก ของหวาน โยเกิร์ต นม ช็อกโกแลต คุกกี้ ช็อกโกแลตโยเกิร์ต กีวี หั่นเล็กๆ แล้วก็แอปริคอต
อืมเป็นมื้อที่ครบถ้วนมาก
อันนี้ไม่มีนม มีแต่โยเกิร์ต เป็นคนไม่ยอมกินนม
นมแล้วท้องเสีย อร่อย อืม อืม
ซื้อขนมมาจากร้านที่คนขายคล้ายๆตุรกี อันนี้ 1.5 ยูโร นี้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่า 2 อันรวมกัน 2.7 ยูโร ก็ อันนี้ประมาณ 50-60 บาทนั่นแหละ นึกว่าจะนิ่ม ทำไมมันแข็งวะ หรือไปใส่ตู้เย็นมาเลยแข็ง แต่ว่าไส้มันอร่อยดีนะ ใส่ไปใส่ตู้เย็นมันเลยแข็ง อร่อยดีว่ะ กินไปกินมาก็อร่อยนะ ตอนแรก กัดคำแรกก็ไม่ค่อยรู้สึกนะ แต่กินไปกินมา มันหวานหวานดี เหมือนมีมะพร้าว ชอบเลย อร่อยมาก อันนี้เค้กแอปเปิลออฟเลือก แปลกตรงไหนวะ แต่อร่อยดีนะ เอ๊ะ ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย อร่อยมาก อันนี้ประมาณ 50 บาท อันนี้ก็ 50 บาท วันนี้ซื้อไก่มากล่องเบ้อเร่อเลย 1 กิโล 120 บาท ราคาปกติด้วยนะ ไม่ได้ลดด้วยนะ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไร อะเดะ 4 ชิ้นแน่ ชิ้นละ 30 บาท แต่ว่าคือให้เรามาปิ้งเอาเองเหรอ นึกว่าสุกแล้วซะอีก <laughs> ชิ้นละ 30 บาท โอ้ ไม่แพงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ skill ทำกับข้าว นี่ กระโดดด้วย กระโดด นี่ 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 อ้าว นี่เห็นไหมเห็นไหม แหมสุดยอด โชว์จบละ วันนี้กินลาซานญ่าที่เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็มี น่องไก่ที่เอาไปอบ แล้วก็หั่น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  แบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ในกระทะ ซึ่งไม่ได้มีวางแผนอะไรหรอก แค่ว่ามันไม่สุกก็เลยเอามาใส่กระทะ มีต้นหอม มีพริก เขาเรียกพริกอะไรอย่างงี้ เผ็ดไหม เอาไปอบ เออ อร่อยดีว่ะ ไม่เผ็ดเลยอ่ะ หวานหวาน พริกเหมือนน้ำพริกหนุ่มอ่ะ แต่ว่าเป็นสีส้ม โอ้อร่อยว่ะ เพิ่งรู้ว่าพริกแบบนี้อร่อยดี เอาไปอบกับไก่อ่ะ แล้วก็มีผักสลัด ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ทำมั่วๆ ก็อร่อยได้ ไก่น่องหนึ่ง แค่30 บาทเอง น่องไก่เหมือนที่เรากินกับส้มตำอ่ะ ไม่ใช่น่องแบบซีกองนะ ไม่ใช่นะ เป็นน่องแบบใหญ่ๆอ่ะ เหมือนน่องไก่กินกับข้าวเหนียวส้มตำ30 บาทเองถูกมากเลย ค่าครองชีพของคนเยอรมันเนี่ยนะ ของยุโรปเนี่ยนะ เขาได้ค่าแรงขั้นต่ำสูง แต่ถ้าเกิดว่ากินดีๆนะ กินแบบทำกับข้าวเอง ซื้อวัตถุดิบมาทำเองเนี่ย โห ถูกเลยแหละ เก็บเงินได้เยอะเลย ถ้าเกิดว่าใคร ได้ค่าแรงแบบยุโรป แต่กิน แบบราคาไทยนี่ แปลกเนอะ ค่าครองชีพยุโรปนี่ วัตถุดิบอะถูก เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ขั้นต่ำอะ ค่าแรงขั้นต่ำอะ ถือว่าถูกนะ ไวน์ขาว sparkling ชอนเลียนเนาะ บอกไม่ถูก <laughs> sparkling ตรงไหนวะ มันเขียนว่า sparkling แล้วมัน sparkling ยังไง <laughs> มันก็เหมือนกับไวน์ทั่วๆไป แต่ว่าอร่อยดีนะ สีขาว แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือสีฟ้า ไวน์สีฟ้า ดู feedback จากลูกค้านะคะ
อืม อืม อร่อยรสชาติใกล้เคียงของไทยเลย
ของไทยมีด้วยเหรอ
หมายถึงว่า
จัดจ้าน
อย่านึกว่ายุโรปมันจะจืด
เออ ตัวไก่อ่ะ มันอร่อยที่ตัวไก่ด้วย เขาปรุงมาแล้ว
ๆใช่ถ้าไม่ได้อยู่ห้องที่มีครัวนี้ก็คง ไม่ได้กินแบบนี้แน่นอน อืมอร่อยมากวันนี้ ไอติมสุดพิเศษ
ของหวาน มันชื่ออะไรนะอันเนี้ย อะไร cookie and cream เนาะ
เอาให้ไอติม cookie and cream ลูกเกด มีอะไรวะ
เราเพิ่มท็อปปิ้งเองถูกกว่าเนอะขนมที่เนี่ยถูกมากเลยเนอะ
ใช่ใช่ อืม
อีก6 นาทีรถไฟจะออกนะ อีก6 นาที